สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำเป็นคำตาย ในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคุณครูกันก่อนเลย ยินดีต้อนรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณครูพี่ป๊อป ครูพี่แป้ง ครูพี่เอม ครูพี่เยา และคุณครูพี่พักค่ะ
นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลย
คำเป็นคำตาย คือการจำแนกคำลักษณะที่ใช้ระยะเวลาการออกเสียงต่างกัน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นรูปเดียวกัน คำเป็นคำตายเป็นพื้นฐานในการศึกษาเรื่องวรรณยุกต์ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ลักษณะของคำเป็นนะคะ หนึ่ง คำที่พยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา แม่กอกา คือคำที่พยัญชนะผสมกับสระแต่ไม่มีตัวสะกด สระเสียงยาว คือ สระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเออ ดังตัวอย่างคำต่อไปนี้ค่ะ ก อากา จอ ไอ ใจ ลอ แอ แล ค่ะ
ลักษณะของคำเป็น สอง คำที่พยัญชนะผสมกับสระ เช่นสระ อำ ไอ ไอ เอา เช่นคำว่า จำ น้ำ ใช่ เผ่า เสา และไปค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม คำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่ กง กล กลม เกย และเกิลค่ะ เช่นคำว่า จริง กิน กำ สาว ฉุย และบ้านค่ะ
ค่ะ ลักษณะของคำตาย หนึ่ง คำที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นอยู่ในแม่กอกา แม่กอกา คือคำที่มีพยัญชนะผสมกับสระไม่มีตัวสะกด สระเสียงสั้น คือ สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ สระแอะ สระอ สระโอ และสระเอะค่ะ ดังตัวอย่างคำต่อไปนี้นะคะ กอะ กะ ทอ แอะ แทะ ลอ แอะ และ สอง คำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่ดังต่อไปนี้ค่ะ แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ ดังตัวอย่างคำต่อไปนี้นะคะ มาก มด บาป สุข ลูก และโบกค่ะ
เราจะมาเรียนรู้วิธีการสังเกตคำเป็นคำตายกันนะคะ หนึ่ง ให้สังเกตที่ตัวสะกดเป็นหลัก โดยไม่ต้องคำนึงถึงเสียงสระ สอง สังเกตว่าตัวสะกดนั้นเป็นแม่กก แม่กบ แม่กดหรือไม่ หากใช่คำนั้นเท่ากับคำตาย หากไม่ใช่คำนั้นเท่ากับคำเป็นค่ะ สาม ในกรณีที่ไม่มีตัวสะกด ให้สังเกตว่าคำนั้นผสมด้วยสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาว สระเสียงสั้นเท่ากับคำตาย สระเสียงยาวเท่ากับคำเป็นค่ะ หลักการจำนำไปจำแนก แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกล แม่กง มีหลักการจำง่ายๆก็คือ นมยวงเท่ากับคำเป็น สระเสียงยาวเท่ากับคำเป็น แม่กบ แม่กบ แม่กด เป็นกบฏต้องตายเท่ากับคำตาย สระเสียงสั้นเท่ากับคำตายนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้เรียนรู้คำเป็นคำตายกันมาแล้ว เรามาทบทวนชวนคิดว่าคำต่อไปนี้เป็นคำเป็นหรือคำตายกันค่ะ ปลา คำที่เห็นเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลย ปลา เป็นคำเป็นนะคะ คำว่าคน เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลย คำว่าคน เป็นคำเป็นนะคะ โต๊ะ เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลยค่ะ โต๊ะ เป็นคำตายนะคะ นักเรียนคะ กระทะ เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลยค่ะ กระทะ เป็นคำตายนะคะ คำว่ากลั้น เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลยค่ะ คำว่ากลั้น เป็นคำเป็นนะคะ ลุก เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลยค่ะ ลุก เป็นคำตายนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าคำว่าโกงเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลยค่ะ คำว่าโกงเป็นคำเป็นนะคะ คำว่าเจาะที่เห็นเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลยค่ะ เจาะเป็นคำตายนะคะ นักเรียนคะ คำสุดท้ายคำว่าเดิน นักเรียนคิดว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เฉลยนะคะ คำว่าเดินเป็นคำเป็นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนรู้คำเป็นคำตาย ไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะคะ คุณครูก็อยากจะฝากนักเรียนให้กลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนกันภายในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้ว ไว้กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย